สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะพบกับผมอีกแล้วเช่นเคย NotCopeer Keeper กันอีกแล้ว วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft พี อี ภาคอะไรก็ได้ครับ ศูนย์จุดสิบสอง ถึงล่าสุดนะครับ นี่เป็นเซิร์ฟ พี วี พี นะครับผม นี่ครับมันจะมีให้เลือกสาย อันนี้สายอะไรไม่รู้ อันนี้สาย Pig Zombie อันนี้สายอะไรก็ไม่รู้ อันนี้สาย dog สายหมาโต ผมเลือกสายนี้แล้วกัน เห็นคนมันเลือกเยอะดีนะครับ วิธีหาคนวิธีหาเงินนะครับ ง่ายๆครับ แค่ฆ่าคนเท่านั้นแหละครับ นี่ อันนี้ครับเช็คเงินครับและคะแนน เงินผมอยู่ศูนย์บาทเพราะผมเพิ่งรู้ครับ มีผม มีอันนี้เจ้าของเซิร์ฟให้ผมมารีวิวนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งนะ อ่าอย่างเช่นผมจะกดอันนี้ห้าสี่ สาม มาแล้วมาแล้ว ไฟมาเลย เฮ้ยอะไรวะมันแห้งเนี่ยแกนแห้งแบบไหนวะ ไอ้ เชี่ยจะตายตายแล้วชุดหายนะครับลืมบอกไป ยิงด้วยครับตายชุดหายนะครับ กดทีเด้งเลยนะตายแล้วกดผิดนะ ก็มันให้ล็อกอิน I N N O T นะครับ พี วี พี อันนี้รหัสผม แล้วแต่คนที่ชื่นชอบมาอันนี้อัน เลเวลหนึ่งนะครับได้ห้านะครับคะแนน แต่ถ้าแบบเลเวลเจ็ดถึงเลเวลสามสิบเนี่ยเพิ่มทีละห้าสิบนะครับ แล้วเลเวลสามสิบขึ้นไปถึงหกสิบนี้โอ้เพิ่มร้อยนึงนะครับ ดูเวลแต่ละคน อยากดูว่าเวลตัวเองเวลอะไรคุณลองพิมพ์อะไรมาสักอย่างลองพิมพ์ เอ็น เอ็น นะเลเวลศูนย์ แบบอะไรดี เราเลือกสาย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 นี้แล้วกันที่ซอมบี้ Pig Zombie มันจะมีแอปเปิลกับดาบทองไม่รู้ Pig Zombie มันชอบกินแอปเปิลหรือเปล่าถูก บางคนถามว่าเอ้ยนี่มันเข้ายังไงเนี่ยพี่เดินเข้าไปมันก็ไม่ได้อะกดนะครับ มันจะ teleport ไปเลยแล้วก็จะโดนเลยไอ้สัตว์ไม่กูตายแล้ว โอ้ยอะไรนักหนานี่